ขอต่ออีกหน่อยกับคอนเมื่อคืนตอนจบ <laughs> คือเขายังดีดเนี่ยทุกคนดีดแต่ต้นจนจบเลยแหละ แล้วเมื่อคืนนี้คนเยอะมาก ทุกคนน่ารักมาก เอฟ ซี เยอะเต้นกับน้องตลอด เขาก็ดีดกันนั่นแหละ จนจบเลย ดูจากคนโก้แล้วกัน ลืมเพลงสุดท้ายให้ เอฟ ซี ที่เขาขอ เขาขอมาให้ร้องให้บักคนซั่ว ใช่ไหมวะ ใช่ไหมอะเพลง เออ นั่นแหละ เขาน่ารักมาก ป้ายสวย ทุกคนป้ายน่ารักมาก เมื่อคืนนี้ป้ายน่ารักมาก นุกก็น่ารักนะ ไม่ใช่นุกไม่น่ารัก เขาน่ารักทั้งสองคนเลยอะ เมื่อคืนนี้สนุกนะ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าสนุก แล้วก็น้อง entertain ดีมาก เล่นกันยาวเลยอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เมื่อคืนนี้จะไม่ค่อยมีการพูดคุยอะไรเท่าไหร่ อืม น่ารักเมื่อคืน คนเยอะมากประทับใจกับน้อง คนเยอะจริงๆ มันเป็นงานประจำของเขาด้วยที่ที่นั่นที่สมุทรปราการเนาะ เป็นถิ่นของ ปายนั่นแหละของป้า ดีงาม
มันเอาเราอย่าป่าปิ้งเป็น ใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ คือน่าจะไปรอหาเส้น เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าคน
ไปถุมน้ำลายทิ้งออกก่อนแป๊บนึง แล้วก็ค่อยมาร้องใหม่
อ่ะ
อ่ะมา อ่ะ
บางคนโซสลายมันเอาเราอย่าป่าปิ้งเป็น ใหญ่
โอเคโอเค
มันบ่เหมาะกับไผ คือน่าจะไปรอหาเส้น
โอเค
เรา ไอ้กูโทษอีกเลย
ไปอ้วกออกก่อนไปอ้วกออกก่อนแล้วค่อยมาร้องใหม่ โอเค
โอ้ย
one two three
บักคนสัวจังอายมันเอาลงยาป่าปิ้งเป็น ไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปรอหาแส
อันนี้คือ มันเป็นมุกที่เราเตรียมกันมาเฉยๆครับ
บริโมครับ
อ่ะ
เสียงกูแหบวิลีว่างั้น
โอเค โอเค
อ่ะมอบไปแล้วครับรอยหนึ่งพร้อมกับเสียงแหบว่างันพร้อม คุมบ่วันนี้กูคุมบ่เขาแคปลงติ๊กต็อกวันนี้กูอายคน เออ
สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
นุกปายและสิงห์มิวสิกแบนด์ทุกๆท่านนะครับขอบคุณพี่ๆไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเวทีแล้วก็ใน
ครับ ครับ
live stream ในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณ บางพี่ใหญ่ใน
เย่บางพีใหญ่เย่
ใหญ่ในใช่ไหม
ใหญ่ใน
ทีแรกคิดว่าตัวเองโพสต์ผิด ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับงานเทศกาลดีๆในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ
ในค่ำคืนนี้นุกปายขอกล่าวคำว่า
เย่ นุกไปเอ้าทำไม
สำหรับวันนี้อะไร
อ๋อมึงก่อนก่อน สำหรับ เอาดีๆสำหรับวันนี้นุกไปขอกล่าวคำว่า ขอบคุณด้วย
เอายัง
สำหรับวันนี้
เอา
สำหรับวันนี้นุกไปขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ปิ้งเป็นใจ
อ๋อยังยังครับยังมียังมีเสียงอยู่ครับ
อลิสไม่มาแล้ววันนี้ผู้ชายเยอะอายเขา ปึงติดชึงติดชึงอายามาดึงหำขอละขอบ่แม่นเด็กนั่นละขอละจักกัดเดียมของข่อยของข่อยของข่อยมันบ่แม่นขี้เกียจละขอละจะละกะละเดละจะละมึงหำข่อยเสียขาดยกป้องแตงแปงหอยตองแตงในกันเองของข่อยมันบ่แม่นของไผจะเล็กจะใหญ่แล้วมันก็ของข่อยเองของข่อยมันบ่แม่นของไผถ้าสนใจมาไว้ในกางเกงเย่ เสียงเขากล้องบ่ บ่อยากกูลองดอกเบิ่งช่วง
วันนี้หน้าจอเขาเรียบร้อยมากนะครับขนาดถ่ายรูปนี้เขายังยืนนั่งกันนิ่งเลยนะครับ
ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ หนึ่งสองสามเย่นะหนึ่งสองสามเย่ เอา พอหอมปากหอมคอมือหน้าฟ้าไหมจะมาพอกันไหม โอ้ยปวดเอวครับ
โอเคนะครับน่าจะเรียบร้อยนะครับอย่าลืมให้คะแนนด้วยนะครับวันนี้ เต็มเท่าไหร่ดี เต็มร้อยครับให้คะแนนเท่าไหร่ครับ โอ้ยหน้าหน้าจอเขารู้สึกเขาเขียนป้ายไว้หรือเปล่าว่าห้ามเต้นห้ามกรีดนะฮะ เดี๋ยวน้องน่าจะพักสักครู่หนึ่งหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวขึ้นมารับของ นะครับเดี๋ยวดูกันว่าตรงไหนเนาะเห็นเขาบอกว่าน่าจะอยู่บนบริเวณบนเวทีเนาะจะให้เดินผ่านเวทีไปหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ให้น้องได้พักผ่อนก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพบนเวทีก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคุยกัน
ทุกคนมองว่านุกสวยไง ทำได้มันก็เลยดูสวย
เธออย่าเฉยชากับเราขนาดนี้ ธนาโดน
อะไร
โอ้โห ทางโน้นยิ้มโอ้โหอะไร
เออน้ำเสียงน้ำเสียงลูกกับน้ำเสียง
แนตตี้มัดหลบไป พัดหลบไป
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มา ในวันนี้ครับ
บางเขา สื่อมวลชนนะ
น้องไม่น่ารักน้องไม่น่ารัก
เหลือแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ขีดเดียวครับอ๋อได้พอดีแหละ
เอาอันนั้นเอานี่ก่อนนี่ครับ
บายบาย
อ่าในไลฟ์ในไลฟ์ในไลฟ์ครับ
วันนี้ถ้าไลฟ์ผิดพลาดประการใดก็พี่เจี๊ยบร้อยล้านนะครับ
ตอนนี้เขาดับไฟครับเลยต้องใช้สำรอง
ไม่เกี่ยวครับวันนี้อุ้ยไฟยังเห็นเห็นไฟดับเมื่อกี้ไหม
ไม่เคยดับเลย
ไฟไฟเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่น
เอารถก็สตาร์ทตลอดนะ
เออทำไมอ่ะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ดังไหมดังนี่มือกลองไหม มือกลองดังด้วยไหม ใส่แบต เราไม่ต้องใช้แล้ว
บอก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 กล้อง
เราไม่ต้องใช้
อำลากล้องได้ไหม
อำลาอำลากอง
ไว้เจอกันนะครับ พี พี เอฟ ซี ที่อยู่ใน stream live ทุกคนนะครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับยินดีและก็ดีใจที่ได้มาคลองเตยที่นี่นะครับขอบคุณนะครับ
บางพี่ บางพี่ใหญ่ใน
บางพี่ใหญ่ในนะครับ หรือชื่อที่เขาเคยเรียกว่าคลองเตยนะครับ
ทีแรกโพสก็งงง
ใครเคยเรียกของเตย
อะไร
ของเตยตอนไหน
พี่ไง ไผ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  ฮะ
See you again tomorrow นะครับขอบคุณมากๆทุกๆคนใน
เป็นนักมวยครับโทษที เป็นเป็นนักมวยเป็นแชมป์มวย
live stream ด้วยนะครับวันนี้อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ
ไม่ได้กลัว
ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ happy มากๆนะครับไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้บ๊ายบายนะ
เดี๋ยวนะเพื่อน
ลอง โอเคครับเกียร์โต๊ะนัตตี้ เกียร์โต๊ะออกเราจะได้ออกใช่ไหม อ่ะเรา ช่วยกันทีละคนเลย
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย ไปกับพี่เจี๊ยบบ๊ายบายไว้เจอกันครับ
แก้วไข่ ขออนุญาตขออนุญาตจับนิดนึงได้ไหมครับ